ครับ สวัสดียามเช้านะครับ พบกับช่องชุมทาง HAT YAI STATION นะครับแอดมินก็อยู่ที่สถานีรถไฟ ชุมทางทุ่งสงนะครับ เวลา 6:50 น.นะครับ เพิ่งมีขบวน 169 ออกไปนะครับ ก็รถจากฮิตาชินะครับ หมายเลข 4521 รถจากฮิตาชิหมายเลข 4521 เป็นรถจักรสับเปลี่ยนที่จะทำขบวนรถด่วนขบวนที่ 83 ต้นทางจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางสถานีตรัง จะทำขบวนจากสถานีชุมทางทุ่งสงถึงสถานีตรังนะครับ เนื่องจากว่าเหตุสะพานชำรุดนะครับ แถวแถวสถานีห้วยยอด ทำให้รับน้ำหนักของรถจักร QSY ไม่ไหวนะครับ เลยต้องมีการสับเปลี่ยน นำรถจักรเก่านะลง สถานีตรังนะครับ ก็บรรยากาศยามเช้านะครับที่สถานีชุมทางทุ่งสง รอติดตามรับชมครับ 7 นาฬิกานะครับรถด่วนขบวนที่ 83 ต้นทางจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางสถานีตรังที่กำหนดเวลา 6:45 น.นะครับ 7 นาฬิกาเข้าสู่สถานีชุมทางทุ่งสงครับ จะมีการเปลี่ยนหัวรถจักรนะครับ ถึงสถานีชุมทางทุ่งสงนะครับ ก็จอดเติมน้ำนะครับ ก็อย่างที่บอกเนี่ยก็เป็นสถานีแบบแขวงนะครับ ขบวนรถที่เข้ามาทุกขบวนเนี่ยจะมีการเติมน้ำหมดนะครับ ก็มีการเปลี่ยนหัวรถจักรแล้วนะครับ เปลี่ยนหัวรถจักรนะเป็นฮิตาชิหมายเลข 4521 ต่อหัวรถจักรนะครับ เสร็จภารกิจก็เคลื่อนตัวเข้าโรงรถจักรนะครับ แล้วก็มอบให้ ฮิตาชิ 4521 ทำขบวนต่อนะครับ ก็ย้าย location นะครับ แอดมินก็อยู่ที่บริเวณทางแยกนะครับ ไปสายกันตัง ก็ได้เวลาออกกันนะครับ ขบวนรถด่วนขบวนที่ 83 ต้นทางจากสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางสถานีตรัง ที่กำหนดเวลา 6:54 นาทีนะครับ ออกจากสถานีชุมทางทุ่งสงครับ เบี่ยงไปทางขวานะครับ เข้าสู่เส้นทางรถไฟสายอันดามัน ก็แอดมินก็ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องชุมทาง HAT YAI Station ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็แอดมินก็ต้องขอจากลาท่านผู้ชมไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ